เอาคุยใหญ่เลยลูก ขุดใหญ่เลย ใบโพนะคะชอบขุดหลุม <laughs> แล้วได้หลายตัวแล้วนะคะ ได้เสร็จแต่เขาไม่กินนะ ได้แล้วเขาก็จะเอามาให้แม่ดู แล้วก็เอามาวางที่พื้น โกยใหญ่เลย จะได้ไหมอ่ะวันเนี้ย เอาช่วยกันลูกช่วยกัน คุยเลยลูก บีบี บีบีช่วยขุดหน่อยลูก บีบี บีบีนะคะ ก็เป็นลูกของเจ้าแดงที่เคยเอามา เอามาให้ดูตอนเขาเด็กๆนะคะ แต่ทีเนี้ย พี่น้องเขาอีก3ตัวก็คงน่าจะ2ตัวที่ตายแล้วก็อีกตัวหนึ่งมีคนเอาไปเลี้ยง ทีนี้บีบีเขาก็เลยเหลือตัวเดียวนะคะ เราก็เลยอนุญาตให้เขาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงทั้งหมดเลย3ตัว ตอนนี้ กินข้าวเยอะกว่าคนอื่นนะคะ ก็จะอ้วนแล้วก็สูงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สงสารเขาเนาะ ก็เลยเอาเขามาเลี้ยงด้วย ดูแม่เขานั่งดู <laughs> เจ้าแดงนะคะ ก็มานั่งดู พอเขาเห็นลูกเขา เขาก็ดีใจนะคะ เหมือนว่าเราช่วยเอามาเลี้ยง เราเอามาเลี้ยง เราก็ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะคะ ก็รอฉีดอีก2เข็ม ตอนนี้ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ ยังเช้าอยู่เลย 6โมงเช้า วันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ อากาศเย็นมาก มันคงจะมีหนูแล้วนะ เขาถึงขุดแบบไม่หยุดอะ <laughs> บีบีมันเป็นก้อนดินลูก <laughs> เอาตาหวานจัดการเลยลูก